เดี๋ยวเพลงนี้มัน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
กี่ชั่วโมงมึงเพลงนี้มันกี่ชั่วโมง
ขอน้องหนูได้เกิดขอน้องหนูได้เกิดหน่อยครับเจ๊
ได้ได้ได้
ไป
เอาเลยไอ้จุนจัดการ
คุณแม่มาไอ้ไม่ร้องอ่ะ
หนูส่งน้องไปครับหนูส่งน้องหนูไป
ไป
น้ำตาขาเบ้า เจไม่รักอยู่เลย
ได้ค่ะเอาดิ
โอเคคนไม่แม่
มือกูปวดหัว
ไอ้จุนเองสู้เขาไอ้จุน
เออ
จุนสู้เขา
โอ
แม่ไป้ไหนมา
แม่หนูเปลี่ยนการแต่งตัวแล้วนะ
ไม่เห็นมีใครดูเลย
อยู่ฟังอยู่ อุ้ยฟังน้องหนูหน่อย
มาน่ะจบแล้วเหรอ
ฟังน้องหนูหน่อยฟังน้องหนูหน่อยเจ๊
ได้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 
ฟังน้องหนูหน่อย
ได้ได้ได้ ช้อปปิ้งมาเลยมาเดี๋ยวเจ๊ฟังมา
น้ำตาขาเบ้า
เออ
เขาไม่รักอยู่แล้ว
ฮักกันมาแต่โดนแล้วก็บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป
นี่ร้องหรือตดคะเนี่ย
ตั้งแต่เธอมีได้กี่ให้
นี่กูกดให้เลยดอก
แล้วตั้งแต่ก็มาเป็นเลยตา
เลยเอาไม่ มึงหันก่อนมึงหันก่อน เอาก้ามึงหันก่อน หนึ่งสองสามไป
ที่เศร้าเสียที่จับมือกันยันบ่สั้นว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ
หัวใจ
สวัสดีครับ
ยู
สวยเจ้าบ่
ครับ
สกันบ่เลย
พร้อมมากเลยจุนยาฮูยาฮ
เอ๊ะเอ๊ะซะซะเซว่าสิบ่ทิมกัน
ู ฮะฮะ
ใส่
อืม
ว่าสิมีกันและกัน
ยาฮู
เคียงกัน
นี่เคยร้อง
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
อันนี้เคยร้องให้ตัวเองฟังไหมคะโทษที
เจ๊
เออร้องไห้เลย
เอาอีกเพราะจัดเอาอีกเพราะยังเพราะจังเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่ จะบอกว่าร้องดีมากเลยเคยร้องให้ตัวเองฟังไหม
แอดลิบแอดลิบ
ชาชาดาชาดาชา
เอาอีก
ไม่หยุดไม่หยุด
ดาชา
ฮะ
ชาดา
ฮะ
มึงมันไม่หยุด
ชาชาดา
ยัง
อะไร
ชาดาชาชา
ฮะ
สักหนึ่งบทเพลงไปบอ
ดา อีกหนึ่งบทเพลงนะครับ
บ้า
ร้องอยู่อ่ะคือหนึ่งบทเพลงลูก
ไม่ยังไม่ถึงเลย
อ๋อยังไม่ถึงอาไปบอ
มันเป็นเมเล่
อืม
เมดเล่เมดเล่
ทุกคนใจสั่งมาท่อนแรกร้องว่าอะไรนะ
ถ้าเธอเลือกอยู่กับเขา
ไม่ใช่คนละเพลง
เอาไม่ใช่เพลงนี้
พี่บ้า
ไม่ใช่
ไปบอ
บอใจจากมาเขาแน่ร้อง
ไอ้มาร้องเพลงบอก
นั่นแหละ
เอออ่ะมา
แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
อ่า
เออ
สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจเธอไหม
ใจซึ้งมา
เออนี่
อืม
อย่าโกรธเลยนะ
อืม
คนดี
นี่
เออ
ยกโทษให้ฉันนะเกียวตา
อืม
คนดูเริ่มงงแล้วมึงคนดูคนเพิ่งเข้ามาเริ่มงงแล้ว
เขานั้น จะไม่โทษ
ยาฮูยาฮู
เออยั่ว
วู้ฮู้
อย่างแรกนะหนูต้องควบคุมก่อนนะเออหนู
แนะนำตัวยังแนะนำตัวยัง
สวัสดีครับหนูชื่อนอนจุนจ้าน
ชื่ออะไรคะ อืม
อือหือ
จ้านชื่อเพราะนะชื่อเพราะจริงจริงเลย
ชื่อหนูเพราะไหมหนูรู้สึกว่าชื่อหนูเพราะเหมือนเสียงของหนู
อืม อืม
อยากให้จุนจันคุยกับมานะ
ชื่อน้องเพราะมากเลยมึง หยอก
จังเลย
จุนจ้าน
มานะไหนครับจ๋า
ให้มันคุยคนเดียวให้รู้เรื่องก่อนครับ
อุ้ย
นี่เจ๊จะบอกอย่างนี้นะหนูร้องดีแล้วแต่หนูต้องควบคุมไม่เยอะนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่ใช่ หมายถึง
ควบคุม
เอา
เสียงนะ
เสียงละ
อีก
ควบคุมตัวเองอะค่ะหยอกหยุดได้
เอาอีก
หยอกค่ะหยอกเจ๊หยอกเล่นนะลูกนะ
จะพูด
อ่ะเจ๊เต้นอ่ะปะอ่ะปะมาอีกเพลงมามาอีกเพลงมามา
จุนจ้านอินเพลงแบบสากลได้ไหมจุนจ้าน
คือ หน้าเวทีแบบเชียร์สุดๆอะ
ได้ครับ
ขอสากลให้เจ๊
อืม
เฮ้โลจะ
ฟังหน่อย
เพลงอะไรดีนะ
จุน เฮ้โลอยู่อยากฟัง
ไปโยโยลุกลุกบล็อกบล็อกเอ๊ะ
เพลงอะไรดีอะเยอะ
โยโย
เยอะเยอะ
หน้า
ลุก
เอาไปเยอะเยอะเยอะ
มาเยอะมาก
บล็อก
ทุกคน
เยอะ
ไป
เออ
มันกว่าที่เขาร้อง พอๆตะกี้อีกอะ
You don't know that
เออ
รองเท้าหน่อยเถิดดีว่าเป็นท่านปู่นะเพียบเลยนะ
when you hold me and kiss me slowly so please happy
อุ้ยอุ้ยฟัง น้องหนูก่อนครับพี่ชาย
อ่าฟังก่อนฟังก่อน
and it don't change I had in my way
มึง ภาษาอะไรวะ
มึงเขาร้องเพลงเวียดนามเหรอ
You would know that you are my
You know
อ๋ออยู่บ้านโนดอ่ะ
Oh, you're the coffee that I need
เออ มีแรปแรปแรปหน่อยแรปไปแรป
in the morning.
หัวเราะตัวเองด้วยมึงหัวเราะตัวเองแล้ว
มึงไม่ได้ควบคุมเสียงตัวเองไม่ได้เลย
มันเป็นแอปลินเป็นแอปลิน
ตัด
ไปไปเยอะเยอะปึ๊บปึ๊บ พอมากไปลูกเยอะเยอะ
ยิ่งกว่าเขียวฉันไก่
กด comedy เลย
ไปอีก
หยุดด้วยครับหยุดด้วยครับหนู
อีดอก
เออ
ครับไม่
<laughs> บอกแล้วว่าตลกตัวเองมากกว่าเราตลกเขาอีก
ยิ่งกว่า
หยุดด้วยครับ
ไป ไปลูกปุ๊บปุ๊บเยอะเยอะ ไปลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี้มัน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
กี่ชั่วโมงมึงเพลงนี้มันกี่ชั่วโมง
ขอน้องหนูได้เกิดขอน้องหนูได้เกิดหน่อยครับเจ๊
ได้ได้ได้ อีดอกเกิดไปแล้วเนี่ยจะตายอยู่แล้ว จะตายเพราะขำนี่อีดอก
โอ้ยเจ็บคอ
น้องได้เกิดคนดูได้ตายนะมึง
เอาไหนมึงมีคนตาย
ไป
กูเด็กจะตายเลยอีดอก
ไปเยอะเยอะไปลูกไปคนด้านหลัง
เจ๊เก็บปอดไว้บ้างนะ
You're the coffee that I need
เจ๊
เอามาต่อ
in the morning.
เออ
มึงกูนึกถึง
พี่อย่าขำครับพี่อย่าขำ
ได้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 ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
ดู
อันนี้ชื่อเพลงอะไรคะ
เพลงลาฟครับเพลงลาฟเพลงลาฟค่ะ
เพลง
เบสลา
เพลง Best Part ครับ
เบสลาฟค่ะ
You just
<laughs> เออ
หนูจะร้องจบไหมเนี่ย
เบสลา
เดี๋ยวจะใช่
ไม่จบแล้ว
วันนี้จะลองจบไหม
เวิร์ดหนึ่งยังไม่จบเลย
บทเพลงเป็นเพลงที่ยาวที่สุดในชีวิตที่กูเคยฟัง
เจ็บท้อง โอ้ยเจ็บท้อง
อีดอกปอดโยก
หายใจไม่ทัน ต่อลูกต่อ
Will you give yourself to me?
แล้วมาแล้วฝืนแล้วฝืนเริ่มฝืน กันหัวกัน
ปอดโยก
ไปฮึบไปเลยฮึบฮึบ
แล้วก็มีตดแตกมึงดิกั้น
I just wanna see.
โอ้ย
อีดอกเบสลา
โอ้ย
กูขอถ่ายรูปแบบเบสลาอีดอก
นะคะ
เหี้ยเลย
ขำจนกล้ามจะขึ้นท้องแล้วนะ
อีดอกนึกว่ามีซิกแพคแล้วกู
โอ้ยกล้ามขึ้นท้องแล้ว
I just wanna see how beautiful you are. You know that I see.
เจ๊กดผ่านเลยได้ไหมเจ๊
I know you a star.
เจ๊ให้น้องผ่านเถอะ
ได้ ผ่านแล้วลูก
หนูผ่านเลยครับ
กระเป๋าบอกเลขกระเป๋าไป บอกเลขกระเป๋าไป บอกเลขกระเป๋าไป
เลข
บอกเบอร์เจด้วย บอกเบอร์เจด้วย
กระเป๋า772ครับ ถ้าไม่ให้หนูไม่ลง
บอกเจบอกเบอร์เจด้วยเผื่อเจเรียกตัวไอ้จุนบอกเบอร์เจ
อุ้ยข้าวสาร
บอกแค่
แล้ว
เอาไปกิน
ข้าวสาร
แชทหนูว่าคอหนูอักเสบแน่เลยอ่ะแบบเมื่อกี้หัวเราะแล้วมันปวดตรงนี้
ข้าวสารที่ให้ไปข้าวสารที่ให้ไปนะคะ
มากๆเลยอ่ะ
เอาไปเสกใส่ตัวเองค่ะ
ล้างก่อนนะลูกล้างก่อนนะลูก
อันนี้ปิดงานนะครับ จุนจุนขอปิดงานสักเพลงจุน
อยู่ที่เดิม
ตอนนี้พี่
กระเป๋าอะไรนะคะ
พี่อยู่ในอยู่ที่ผับอะ
626 626 626
ยัง
เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวพี่ไปขายปูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยไปหา
ทางนู้นทางนู้น
พี่รอราคาปูอยู่แป๊บนึง
ทำไม626 ไม่เจอเนี่ย
เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือทนจนไม่อยากเป็นไฟ
แต่ยั่วมากคิตตี้กับ
ขอเพลงได้นะครับ FC ตัวน้อย
แม่ไม่ต้องตอบแล้วก็ได้หนูอยู่ดี
ขอเพลงได้ครับตรงนี้ FC หนูหมดเลย
เจ mini heart เนี่ยถอดรองเท้าหน่อยเจรอบนึง
ขอสมัครเป็นแฟนตัวยงครับ
แฟนตัวยงเหรอครับ
ใช่ครับ
เท่านี้
โอ้โหกินน้ำก่อน
เดี๋ยวให้เจ๊รวยเจ๊จะมาเลี้ยงดูมา
กินน้ำ
กระเป๋าเลยนะ626เหรอไม่เห็นเจอเลยอ่ะ
727ครับ727
เอามีดไปนะ เอาไปทำอะไรก็ทำนะลูก
ตกหลุมรักเธอเมื่อได้เจอตอนนั้นเพอละลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอได้คิดเช่นใด มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันชีวิตผมได้คิดไม่คือชีวิตแต่ผมฉันสิทธิ์บ้างไหม
ไม่
นี่มันไม่หนูจักทีเดียว
คน อะไรจะน่ารักขนาด
ขอชื่อเพลงด้วยลูก
แฟนตัวยงครับ
แอนตัวยง
อ๋อจะไปเปิดฟังเหรอคะ ฟังหนูฟังน้องหนูร้องก็ได้ค่ะไม่ต้องไปเปิดฟัง
หรือเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ
หรือว่าร้อง
เธอมีวิชาคาถาสะกดใจ อามองให้รักให้ลงให้เธอคนเดียว
ยูฮู
เหินด้วย
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
ยาฮูยาฮู
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ไม่รู้จะทำยังไงฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอก็เป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
ลูกลูกลูก
เย้เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะจุนจ้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จับมือครับจับมือครับขอจับมือหน่อยครับขอจับมือหน่อยครับ
ควบคุมอะไร
จับมือหน่อยว่าหญิงจับมือหน่อย
จับมือหน่อย
จับมือครับจับมือครับจับมือครับอุ้ยหนูดังแล้วหนูดังแล้วจับมือครับ
มือหน่อยจับมือหน่อย
ดังแล้วหนูดังแล้วจุจ้านเดยวไว้จุจ้านเดยวไว้
โอเคออกมาครับออกมาจากตรงนั้นครับ
คุณคือนักร้องเสียงเพี